เร ส่วนเราชื่อพิน พวกเราสลับร่างกัน แถมยังเป็นร่างของคนที่ไม่ชอบอีก
เราแข่งกันมาตั้งแต่เด็ก ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะ
อุตส่าห์คิดว่าไม่ต้องมาเจอกันแล้ว
ผิวเนียนสวยยืนหนึ่ง
ครับครับสมเป็นคุณเลจริงเลยยอดเยี่ยม
ทุกคนมาผิวสวยยืนหนึ่งเห็นแล้วตะลึงแบบพินดีกว่าค่ะ
แต่ดันต้องมาเจอกันอีก
นี่เป็นการจับคู่ระหว่างนักแสดงดาวรุ่งกับอินฟูตัวท็อปในซีรีส์ฟอร์มยักษ์แห่งปี
เธออะหนีฉันไม่พ้นหรอก
สองสาวถ่ายรูปคู่กันหน่อยสิคะ
ขอกล้องนี้ด้วยนะครับ
เปลี่ยนท่าได้เลยค่ะ
โอ๊ย ทำอะไรใจไม่ได้ตั้งใจมันแกะไม่ออกอย่างนี้ก่อนมันแกะไม่ได้มันแกะไม่ได้
นี่ขนาดอยู่ด้วยกันแค่นี้ยังขนาดนี้ออกกองด้วยกันจะขนาดไหนพี่
พี่ได้ยินว่ามีเวิร์กช็อปอยู่ที่หนึ่ง เขาจะช่วยคนที่ไม่ถูกกันเนี่ย เข้าใจกันมากขึ้น
หลับตาลง จิตใจที่แตกแยกกันจะรวมกันเป็นหนึ่ง เธอคือฉันคือฉัน และฉันและฉันและฉันคือเธอ
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
แล้วทีนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ
ถ้าสลับร่างกันแบบนี้ ยังไงก็ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นกันและกันให้เนียนที่สุด งั้นเริ่มจาก ย้ายมาอยู่ด้วยกัน
ไม่มีทาง
เอเอเอตุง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 
นี่ผิดไปหมดเลยที่รู้ของฉัน
จะไม่ใช่ได้ไงอ่ะ
ชุดชั้นในก็ของเธอ นี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยอะ
ไม่ต้องมาโกงเลย วันนี้คิวฉันนอนเตียงลุก ลุก ไม่ลุกใช่ไหม
งั้นก็นอนด้วยกันเนี่ยแหละ ถามจริง ซีนนี้เล่นยากตรงไหนอะ หรือว่าเธอไม่เคยบอกรักใครมาก่อน
ไม่ดิก็ มีแต่คนบอกรักฉันก่อน
เอางี้งั้นเดี๋ยวฉันเล่นให้ดู ตอนเจอกันครั้งแรกอะ ฉันไม่ชอบคุณเลยนะ คนอะไร กวนประสาท
คนกวนประสาท กับคนปากดี ก็เหมาะสมกันดีนี่
สาแก่ใจคุณแล้วใช่ปะ ที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้
รู้สึกแบบไหนอะ
ก็ รู้สึกแบบที่ ฉันไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนไง แค่นี้พอ ก็ พอถึงฉากจูบเธอก็ใช้มุมกล้องหลบเอา โอเคปะ อืม อืม
การครับสุดยอด เก่งมากเด็กเก่งมากเยี่ยมมากครับน้องพินน้องเลสุดยอดเลยไปครับพวกเราย้ายเซต
เก่งเหมือนกันเลย
นี่ลูกจะปล่อยให้อินฟูปลายแถวไต่ระดับเทียบชั้นลูกอย่างนั้นเหรอ แม่ไม่ยอมนะ
พี่รู้นะว่าเลคิดไงกับปิ้นอะ แต่เลรู้ใช่ไหม ว่ามันเป็นไปไม่ได้
ถ้าเด็กสองคนมารักกัน พี่มีสิทธิ์อะไรไปยุ่งกับชีวิตพวกเขาวะ
ก็เพราะว่าฝนคิดแบบนี้ไง ฝนก็เลยเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำ
แล้วพี่จะปล่อยให้มันเป็นแบบพวกเราเหรอ
เป็นกันและกัน มันไม่ง่ายเลยอะ นั่นสิ ถ้าพวกเราไม่ได้สลับร่างกัน คงไม่ได้สนิทกันแบบนี้
อืมเดี๋ยวช่วย
ไม่ได้จับมือกันแบบนี้
เขาทั้งสองมองหน้ากันต่างมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ก่อนที่
แล้วก็ไม่ได้
Cause when with you, everything is not making sense. The worries I've been stuck with in bed and drew me into fire and flame. And maybe I was a little lost, hoping that the light come along. But then again, I wouldn't have known that heaven was mine after all.
เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่รู้สิ พอเห็นว่าต้องจูบตัวเองแล้ว มันรู้สึกแปลกๆแต่ฉันเห็นเธอนะ
Cause when with you, everything start making sense. The worries I've been stuck with in bed, turning into fire and flame. And maybe I was a little lost, hoping that the night come along. But then again, I wouldn't have known that heaven was mine after.